วันนี้มีพัสดุกล่องสั้นแปลกๆ แกะออกมาเป็นกีตาร์โปร่ง อ๋อที่กล่องมันสั้นเนี่ยเพราะกีตาร์มันไม่มีหัว ยังดีนะที่เขาแพ็คหัวมาให้ด้วย รู้ไหมครับว่าเป็นกีตาร์ยี่ห้ออะไร bridge กีตาร์ยกออกมาได้อย่างง่ายดาย ตามร่างกายก็มีแผลถลอกอยู่พอสมควร คอกีตาร์นี่เป็นแผลบุ๋มบุ๋มเต็มไปหมดทั้งคอ เรามาดูกันว่าเป็นกีตาร์ยี่ห้ออะไร เป็นยี่ห้อซิกมานั่นเอง อันดับแรกแกะลูกบิดออกมาก่อนครับ พบว่าเต็มไปด้วยกาว เหมือนกับพยายามจะติดกาวมาแล้ว และที่สำคัญคือกาวไหลเข้าไปในลูกบิดเต็มไปหมดเลย ลูกบิดตัวนี้ก็เสียไปเลยครับ บูทล็อกกับแกนลูกบิดติดแข็งเป๊กเป็นชิ้นเดียวกัน อันดับแรกเราต้องเคลียร์คราบกาว สีขาวๆนี่คือคราบกาวทั้งนั้นเลยนะครับ ปกติแล้วเวลาไม้หักเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะประกบกันได้แบบสนิทเหมือนเดิมหรอก เพราะว่ามันมีการฉีกขาดขยายตัวเนาะ สังเกตวงกลมเนี่ยมันจะไม่กลมเหมือนเดิมละ อย่างเคสนี้ติดกาวมาแล้วก็แสดงว่าต้องผ่านการหักมาสองรอบแล้ว แล้วยิ่งมีคราบกาวด้วยมันก็จะทำให้ประกบกันได้แบบเดิมเป๊ะๆเนี่ยค่อนข้างยาก ต้องขัดแต่งกันอยู่นานทีเดียว หลังจากเอาหัวมาติดเรียบร้อย ก็ต้องมาหาวิธีการดาม ตัวนี้จะเห็นว่ารูลูกบิดสายหนึ่งกับสายหกเนี่ยมันเป็นอุปสรรคที่จะเสียบไม้ดาม ผมจึงเลือกใช้วิธีการประกบแซนด์วิชหน้าหลัง และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ในขั้นตอนนี้ก็คือไม้ Indian Rosewood สวยๆ สองแผ่น จัดองค์ทรงเครื่องให้เรียบร้อย แล้วทากาวฉ่ำๆหนีบทิ้งเอาไว้อย่างน้อยหนึ่งวันนะครับ ในส่วนของด้านหลังก็ทำในลักษณะเดียวกันครับ ก็จะได้เป็นหัวกีตาร์แซนด์วิชแบบนี้ คอกีตาร์เนี่ยมันมีรอยบุ๋มรอยกระแทกเยอะเลย ไหนๆก็ไหนๆก็เลยขัดทั้งคอไปเลยครับ รอยบุ๋มรอยกระแทกพวกนี้ก็จะได้อานิสงส์เรียบเนียนไปด้วยเลย เสร็จแล้วเตรียมตัวเข้าสู่การพ่นสีครับ น้ำแรกเราก็จะโปรยบางๆไปก่อน ผ่านไปสัก สามสี่ น้ำ มันก็จะเริ่มดูฉ่ำๆ สเต็ปต่อไปเราจะเคลือบคอด้วยสีน้ำตาลครับ สีน้ำตาลก็ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วสำหรับคอกีตาร์ อ้อลืมไปยังไม่ได้ติดโลโก้เลยครับ โลโก้ตัวนี้เป็นสอง layer ซะด้วย ทีนี้เราจบเรื่องงานหัวกีตาร์จริงๆสักที ต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องของ bridge กีตาร์ ตัวนี้ก็มีปัญหาเรื่องของ fret กีตาร์ด้วยนะครับ ที่เป็นร่องเยอะเลย แล้วก็มีการ fret เพเยอด้วยทำการติด bridge แล้วก็ปรับ fret setup ให้เรียบร้อยครับ ผมลองดีดกีตาร์ทดสอบดูสักหน่อย เพลงที่เล่นผมก็สุยๆเอา กล้องก็ไม่ดี ไมโครโฟนก็ไม่มี อย่าจริงจังมากนะครับ ขอบคุณครับ